เจ็ดที่นั่งนะครับ ไซส์เล็ก แต่บอกเลยนะครับว่าคุณภาพไม่เล็กตามไซส์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพามาชมเจ้า Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า เอช ตัวนี้ก็เป็นปีรถปี สองพันสิบสาม นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าที่นี่มีแต่รถบ้านคุณภาพ รถบ้านเกรด A เท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวไปพาไปชมรอบคันกันเลย สีนี่ก็เดิมๆกันเลยนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วมนะฮะ ไม่ผ่านการทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ รถบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้ๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ด้านหลังสวยกิ๊บเลยครับ ทางเต็นท์เราก็รับประกันนะครับ เครื่องรับประกันเกียร์ เนี่ยเป็นไงไงครับ รถบ้านแท้ๆครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในรถกันนะครับ ไปดู คันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ Avanza เบาะผ้าสวยๆกริบๆไร้ที่ติไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ด้านในเป็นเบาะผ้าเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ แอร์เย็นเฉียบเฉียบช่ำๆ คอนโซลสวยกริบไร้ริ้วรอยเลยนะครับคันนี้ถึงจะเป็นปี สิบสาม ก็เถิด เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Toyota Avanza หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้ก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ไซส์เล็ก แต่บอกเลยนะครับว่าคุณภาพไม่เล็กตามไซส์นะครับ ก็คันนี้นะครับ ราคาก็อยู่เพียงแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ แล้วก็ผ่อนเพียง หกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับกับทางเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ช่วงโปรโมชั่นด้วยนะครับ ออกรถก่อนสิ้นปี ใครต้องการรถกลับต่างจังหวัดหรือกลับบ้านนะครับ คันนี้ก็เหมาะเลยนะครับสำหรับครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้ม ดุดัน ไม่เกรงใจใคร